เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวละครใหม่นะครับ เจ้าคิลเลอร์นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองเพชรนะครับต้องเว็บ Zombie Rush นะครับเป็นเว็บสุ่ม ไอ ดี ดองเพชรเกม One Piece Bounty Rush นะครับทุกคนเริ่มต้นขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับทุกคนมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับสามารถสุ่มได้นะครับขั้นต่ำนะครับเพชร หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชรเลยนะครับทุกคนและยังมีโอกาสนะครับได้ตัวละครระดับ Legend นะครับทุกคนระดับ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับตัวละคร อี เอ็กซ์ สามารถเข้าไปใช้บริการเข้าไปสุ่มกันได้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วไปสุ่มกันเลย ตัวละครนี้นะครับมีสถานะคล้ายๆลูฟี่ อี เอ็กซ์ นะครับหรือเจ้าฟี่เหลืองของเรานั่นเองนะครับทุกคน skill หนึ่งเป็นการพุ่งไปฟันอย่างนี้นะครับทุกคนอือหือแตกไปหนึ่งนะครับทุกคนเออแรงอยู่นะแล้วก็ skill สองฟัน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 คือมันไม่สนสิ่งกีดขวางนะครับ skill สองนะครับเออโอ้โหติดมึนเออเออเฮ้ยตายนะนี่โอ้โหตายเลย ตายเลยเมื่อกี้ปกติแบบว่ามันจะมีนี่นะตัวละครนี้มันจะมีกันตายนะครับเหมือนลูฟี่นะครับ อี เอ็กซ์ นะไออะไรเลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอ้ยเลือดเหลือหนึ่งอ่ะเออกันตายเลือดเหลือหนึ่งเออนั่นแหละถ้ามันต้องอันนี้ด้วยนะต้องพลังชีวิตไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่สามสิบหรือเจ็ดสิบนี่แหละนะครับทุกคนเออผมลืมแล้วแต่ว่าสถานะคล้ายๆกันนะครับตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแรงนะครับทุกคน skill หนึ่งฟันเข้าไปทีเดียวโอ้โหแตกไปเลยนะครับโดฟามิงโก้นะครับ skill สองอุ้ย skill สองโดนขาดหนีก่อนหนีก่อนไปริ้วเออโดนไฟช็อตของนามิเออเออเจ็บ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 เอ้ยลูฟี่ลงมาแล้วลงมาเนี่ยลงมาเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนทากเดี๋ยวโดนทากอมยิ้มเราก็ฟันไปเลยสิครับอือหือรออะไรล่ะโคตรแรงนะครับทุกคนดูดิลูฟี่เกือบตายนะยังไงเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกจักเดี๋ยวลูกจักโอ้โหโคตรแรงคนดูดูแรงจัดพุ่งไปฟันอีกนี่ไงแตกโอ้โหเก็บหมดโคตรแรงแรงจัดๆนะครับทุกคนแตกไปสองโอ้โหผมไม่เหมาะไม่เหมาะกับดึงธงจริงๆนะคือดึงธงช้ามากๆนะครับคนดูฟัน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 นามิฟันนามิมีเกาะอะไรวะไม่ได้ดูเลยเราก็พุ่งไปฟันเลยสิครับพุ่งไปฟันเลยสิครับ ยังไงต่อนี่ไงโกงจากโกงจากอือหือโอ้โหดูดิโดฟาจะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้วแล้วก็ฟันไปอีกทีนึงนี่โอ้โหเปลอสเปโลแตกไปหนึ่งโอ้ติดมึนติดติดสถานะติดสถานะ ติดสถานะโอ้เดินมั่วเลย เออโดดลงเว้ย มันยังดีมันเดินโดดลงให้ผมนะ ตอนนี้ติดสถานะโดฟาอยู่นะคนดู มา ได้เวลาบวกต่อเป็นตัวละครที่เล่นมันมากๆนะคือมันแรงอ่ะ มันแรงนะครับทุกคนโอ้โหโกงจากโคตรแรง โกงจากโคตรแรง ฟันไปอีกทีหนึ่งโอ้ย โอ้ชนะไปนะครับในเกมนี้นะครับคือบอกเลยนะครับเป็นตัวที่ไล่ฆ่าสนุกสนุกนะครับมันมากนะครับสำหรับเจ้าคิลเลอร์นะครับไม่เหมาะสำหรับดึงธงดึงธงคือแบบช้ามากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเกมหนึ่งละกันนะครับเอาละครับและเราก็มาต่อกันในเกมที่สองนะครับสำหรับเจ้าคิลเลอร์นะครับทุกคนก็ลืมบอกไปนะครับเจ้าตัวนี้นะเป็นตัวที่ชนะทางพวกกลุ่มร้อยอสูรนะครับกลุ่มไคโดร้อยอสูรนั่นเองนะครับทุกคนก็จะมีแบบพวกพาสทรง passive เพิ่มเติมมาด้วยนะครับสำหรับการโจมตีแบบพวกร้อยอสูรนะครับก็ฟันไปก่อนหนึ่งทีนะครับทุกคนเออล่วงไปก่อนเลยฮาคูบะ ยังไง ดึงธงไปก่อนโอ้โหลบฮาคูบะไปหนึ่งจึกแล้วก็โอ้ โอ้โดนขาดโอ้ยกำลังจะ ulti แล้วติดมึนเลยเอ้ยใครเอ้ยแจ็คมาแจ็คมาแจ็คมาไปริ้วไปริ้วเอ้ยโยก โอ้ย เกือบตุย อืมไม่ตายหรอกครับแล้วก็ฟันไปอีกหนึ่งทีโอ้โหโดนอะไรวะน่าจะโดนแจ็คนะครับอืมดูดิกระทืบยับกระทืบใช่ไหมกระทืบใช่ไหมฟันธรรมดาพอ โอ้โห โดนแจ็คฟันยับนะครับอือหือ เดี๋ยวรอเกิดเดี๋ยวเกิดหน้าเอาจริง แจ็ครอไว้เลยล้างคอรอไว้เลยแจ็ค เดี๋ยวเจอแน่เจอแน่แจ็ค โอ้โหเราเป็นตัว แพ้ธาตุนะแพ้ธาตุแจ็คนะแจ็คมันเป็นธาตุสีเขียวอืมเป็นไง กลิ้งลงไปกลิ้งดิแจ็คลงไปกลิ้งดิฟันนี่แจ็ค เจ็บปะแจ็คโอ้โห แจ็คแม่งแปลงร่างเป็นช้างแมมมอสนะ ยังไงไม่สนไม่สนฟันหมดโอ้โห โดนโดฟาอีก เอาดิสวนหันสวนปึ๊บนี่ไงนี่ไงหลบได้หลบได้เป็นไง ไปเจอหันสวนนะหันสวนนะหันสวนนะแจ็คลงไปนอนกับพื้นยังไง ยังไงแจ็คโดนหันสวนไปดิเก็บเลือดชิล โดฟาตุยหลังโดฟาตุยหลังโดฟา <laughs> ยังไง เจอนะ เจอนะโดฟ้า หมุนอีกหนึ่งที โอ้โห โดฟ้าแตก เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเข้าไปสับ เดี๋ยวเจอวงรัว เข้าไปสับ เข้าไปสับวงรัว เป็นไงฮาคูบะแตกไปอีก โอ้โห แรงจัดๆนะครับทุกคน เป็นตัวที่เล่นสนุกมากๆนะครับสำหรับเจ้าคิลเลอร์นะ สนุกจริงนะคนดู ใครสุ่มได้นะครับ ลองไปเล่นดู สนุกจัดๆ นี่ไงฟันยับ ฟันยับ รอรอ skill ก่อน เพราะว่าเราจะได้เพิ่ม critical นั่นเองนะครับทุกคน นี่ไง skill มาแล้ว หมุนไปหนึ่งที เป็นไงล่ะแจ็ค แจ็ค อย่าล่องแจ็ค แจ็คอย่าล่อง ฟันไปอีกหนึ่งทีแจ็ค แจ็ค ควีน เออแม่งมีเกาะกัน มีเกาะกัน ฟัน ฟันควีน ควีน ควีนก็กระเด็น ควีน ควีนก็กระเด็น ยังไงควีน โอ้ควีนลงไปนอนแล้ว ลงไปดิ้น ไหนวะ เขาอยู่ไหนกันวะ โอ้โห ชนะเป็นที่เรียบร้อย หาตัวเขาไม่เจอว่ะ อยู่ตรงไหนมันไม่รู้อ่ะ เออสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โคตรมันนะครับสำหรับเจ้าคิลเลอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชื่นชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไปละครับ